ที่จังหวัดสุโขทัยครับเขาบอกว่าแน่นอนว่าเวลาที่เราเกิดน้ำท่วมมันมีความทุกข์ในเรื่องของการที่เราเนี่ยไม่อยากที่จะเสียทรัพย์สิน
สภาพจิตใจ
สภาพจิตใจต่างๆซึ่งตอนนี้เขามีการเข้าไปช่วยเหลือนะครับเขาบอกว่าทหารเหล่าแพทย์เข้าตรวจสุขภาพครับสำหรับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมและก็ลดสภาวะเครียดจากสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอเมืองสุโขทัยนะครับที่หมู่ที่หนึ่งตำบลปากแควตอนนี้เขาบอกว่าเริ่มคลี่คลายครับระดับน้ำที่ท่วมเนี่ยเริ่มลดลงแต่ยังคงมีบางพื้นที่ที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำยมนะครับยังคงมีน้ำท่วมขังขณะที่หมู่ที่ห้าบ้านวังโพและก็หมู่ที่เก้าบ้านมะขามค่อมครับแล้วก็ซึ่งต้องบอกว่าบ้านมะขามค่อมเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของตำบลยางซ้ายอำเภอเมืองสุโขทัยยังคงมีน้ำท่วมสูงครับเนื่องจากจุดนี้เนี่ยถนนคันดิน เป็นคันดินกั้นน้ำทั้งสองหมู่บ้านได้ถูกน้ำจากแม่น้ำยมไหลแรงกัดเซาะด้านล่างจนเป็นโพรงและก็พังลงมาทำให้น้ำจากแม่น้ำยมเนี่ยไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ทางการเกษตรก็ได้รับความเสียหายด้วยนะครับกว่าสองร้อยหลังคาเรือนจากจังหวัดสุโขทัยก็ตอนนี้ได้มีการเร่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนขณะที่พันเอกศักดิ์สิทธิ์นินจันทร์ครับรองผอ.รมน.จังหวัดสุโขทัยนะครับก็ได้ร่วมกับพันสรยี่สิบสามบชรสามนำโดยพันเอกเอกพลพิพัฒน์คุณโนปการนะครับผู้บัญชาการกองพันเสนารักษ์ที่ยี่สิบสามกองบัญชาการช่วยรบที่สามค่ายสมเด็จพระนเรศวร อ่าขออภัยนะครับค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลกโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนำนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับเหล่าแพทย์เข้าพื้นที่ไปที่บ้านวังโพหมู่ที่ห้าและก็บ้านมะขามข้อหมู่ที่เก้าครับเพื่อที่จะเป็นการตรวจสุขภาพร่างกายให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบกับปัญหาอัคคีภัยจำนวนสามสิบรายด้วยกันนะครับ
หกร้อยหกสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มีความลึกอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าสอง เมตร และที่จุดวัดน้ำ วาย สี่ หน้าจวนผู้ว่านะคะ ปริมาณน้ำเนี่ยไหลผ่านอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ความลึกอยู่ที่ เจ็ด เมตรด้วยกัน ขณะนี้นะคะมีการรายงานว่าน้ำที่ไหลล้นสปินเวย์เนี่ยจากอ่างทองนะคะ เข้าที่อ่างเก็บน้ำขออภัยค่ะ จากอ่างเก็บน้ำแม่มอกนะคะ ไหลผ่านเข้าสู่เขตอำเภอเมืองสุโขทัย ซึ่งจะมีผลกระทบในพื้นที่ตำบลวังทองแตง ตำบลเมืองเก่า แล้วก็ตำบลบ้านกล้วย จึงขอให้พี่น้องประชาชนนะคะ ที่อยู่บริเวณดังกล่าว เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
นี่เลยนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ทหารเข้าไปในพื้นที่เพื่อที่จะไปดูแลสภาพจิตใจไปช่วยเหลือไปตรวจสุขภาพกันนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ จังหวัดสุโขทัยเนี่ยเป็นจังหวัดที่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะคือจะได้รับผลกระทบหนักนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการสร้างเขาเรียกว่าระบบป้องกันน้ำท่วม
อืม
แต่ตอนนี้เองเนี่ยคือปริมาณน้ำมันมากเกินกว่าที่
ครับ อืม
ระบบป้องกันน้ำท่วมเนี่ยจะสามารถที่จะปิดกั้นไว้ได้ในช่วงบ่ายของวันนี้เองนะคะ ในรายการ เอ็น บี ที North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกัน เดี๋ยวคุณภูผาเองเนี่ย
ครับ
จะได้ร่วมพูดคุยกับทางท่านปภจังหวัดสุโขทัยอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของปริมาณน้ำในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยณวันนี้เองเป็นอย่างไรบ้างและความช่วยเหลือเข้าถึงพี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหนแล้ว
ครับผม
และที่สำคัญเป็นเกร็ดความรู้ในเรื่องของการที่
อืม
เรากำลังเผชิญอุทกภัยอยู่ไม่ว่าจะเป็นการใช้รถขับรถต้องลุยน้ำหรือรถน้ำท่วมเนี่ยเราจะใช้รถอย่างไรให้ปลอดภัยแล้วก็รถไม่พัง
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือในเรื่องของการใช้ไฟฟ้า
ครับ อืม
ในสถานการณ์น้ำท่วมเราจะใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างไรให้ปลอดภัย
ครับ